สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงน้ำกัน กินส่ำที่เห็นนี่แหละพี่น้องมีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไล่ แล้วก็ลาบปลาแล้วก็อีหยังอันนั้น
คน สองหม้อ หม้อโลเบอร์10
อันนั้นหน่อไม้ไผ่
เบอร์ 21น่ะยังสลักแกง
หน่อไม้ไผ่อันนี้หน่อไม้ไล่แม่เฒ่าซื้อ
อันนี้ก็
แกงหน่อไม้นะเอาลงมาแต่
มาค้ำมาคืนคือพ่อหาเทียงสวยก็รับ
เฮือนไอ้บอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นแกงเพิ่นแบ่งลงมาให้ เฒ่าพ่อกะ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ก็ไปพุ่นแหละพี่น้อง น้องชายก็อยู่เทิงพุ่นแหละเหลือแต่เฮาสี่คนเฮาน่ะลงมากินข้าวอยู่พี่พี่น้อง กินข้าวแล้วเฮาก็ขึ้นไปคือเก่า
ตอนนั้น
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพ่อพี่น้อง เด้อกินข้าวเด้อ
มันอยากเหลื่อมหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมันแดดคันเอาลงผัดมืด
อ่อนเค็ม
เฮากับบ่ว่าระยะห่างคือกันพี่น้องเอ้ยหิว บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย ให้ก็ลงมาแต่เฮือนไอ้บอย มาพี่น้องมา บ่เว้าหลาย เฝ้ากินเฝ้าไป
บวงตั้งให้กูเครื่องหนึ่ง อีกตัวไปเพิ่มอีกอย่างอีกตัวเพิ่มเต็มถ้วย
อ๋อว้าว แกงไม้ไหลพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแต่บ่มีผักแหวน
ขาไก่มาแล้ว
ต้องเพียงตอนเพลบ่
นี่ค่ะ
ทำเรื่องนักกิจนะ
มียังคือเดิม ยังก็บ่
สุกหรือดิบอ่ะ
ดี
หัวหลับปาน
คึกเหรอ
จับมันก็สูบน้ำออก ไก่กับบุกิน น้องแทนนอนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กินข้าวบ่พร้อมหน้าพร้อมตากะอย่าสุถามหาเด้อพี่น้องเด้อมันยากช่วงนี้นะ ไผมาอะไรกับไผกินพี่น้องเอ้ย
อีหนึ่งก็อยู่เทิงบ่
มันเป็นไปได้
มันแก่
เอ้า
ถ้ากี่แก่ไปก็อยากมันแก่ตื่น พี่น้องเอ้ยปีนี้ ปี2020ฮะก็จะกินแกงหน่อไม้ไหล
เว้นอยู่เฮือนเจกันมื้อน่ะ ตัวมาบ้าน
ตั้งแต่ไอ้บอยเห็ดคลิปแรกๆพี่น้องเอ้ย กันไปติดตามช่องไอ้บอยมากอะ ช่องบ่าวฟังเล่าวนะ น่าสิเห็นเนาะเราไปหาหน่อไม้กับน้องโซลาน ก็หน่อไม้ไหลนั้นข้านไปพี่น้องเอ้ย หกกับหก นี่เรากินหัวหวานไทยนะมึง
เดี๋ยวอยากกินบ้านไทย
ยันจะแตนนะคะแนน
ผักกระเพรา
เห็นหลอดอะไรนะ
ผักกังกอง
ผักกังกอนนี่
มีแกงไหม
มันคือ
อืม แกงไม้ลาบกิน
ปลากระป๋องใช่นี่จะบนในส่วนเขามันบ่มี
ไม่เขาเก็บเต็มกระซ้ำ
ไพ่สำคัญ
มีธรรมะ
ฮะ
เอาเราขึ้นมา
หน่อยเราดำหน้าเนาะ
เราดำหน้าแหละ
ดำหน้า
เรา
เอาแรมดำหน้าผู้เดียว
ลูกโทรมาบ่มีหยังกินเราก็เลยเปาะปลดเกือบแล่น
ไปเกือบเมื่อไหม
ปลดเกือบถอดเกือบเมื่อ
แล้วยังลำหน้าอยู่
มันดำมันเพิ่ง
ดำทงทึ่งแล้วอะ
โอ้ย ทางกลางเงิน กลางน้องไม่เท่า
มันพ่อเหมือนจะเอาแล้วก็มาสวยสวย
เมื่อคืนบ่แม่นลาวบ่เยี่ยงคมมา มาสองคนนะเมื่อคืนมา เยี่ยงคม
แล้วมากับพัวละ
อ้าวก็ว่าง่าเจ้าสิไปใช้เมื่อแล้ว
งั้น3-4 คนเห็นยังเห็นดำอยู่เลย
อันนี้หน้า กำลังป้านี่
นายเอ้ยเตื่อยบ่
ตักเลย
มองอันเขาไปหาหน่อไม้เราดูดน้ำมันได้
ยังดำอยู่ตัวนะครับ
มันตอนหน้าเลยเมาลงเลยสาหน้าไป
อย่างนั้นแล้ว
เพิ่มขึ้นไปอีกได้
อืมมีสองเจ้าเลย
มีสองเจ้าแล้วอยู่หัน
ของไทย
ทางหน้าตะเลิศเนาะ ต่อกับหน้าผมบ้านนะ
แล้วมองเขาไปเลี้ยงงัวเลยครับ เสื้อนะ
แถวกรมที่ใหญ่นะ
ก็สื่อ
แล้วก็อยู่เทิงตัวนี้อีก เทิงตูบน้อยนะครับ
แล้วมองให้ไปดำอะไรเขา เดี๋ยวเรานำนา
คนยังดำหน้าก็ยังดำอยู่พี่น้องเอ้ยมันแดดมันแรง ยังบ่แล้ว
ยังดูดดังกันนี้
ดำกับบ่แม่นว่าดำน้ำพ่นได้พี่น้องเดือนเก่าดับเลยกันนะ ดำน้ำดูดคือเก่า
ฝนตกมันทางบ่แห้ง
แต่ฝนน่ะเมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย หับก็ลิ้นแสะๆ ปีนี้แล้วปีสิตายหิวเขาพี่น้องเอ้ย
อ้าว บิดลงไป
ลามันคิวเนี่ย
งูสิง
กินมากระทินแล้วก็ขึ้นไปหาหมู พี่น้องเอ้ย เป็นไปโผล่ใส่น้องสละให้น้องสละสื่นตานอน สิสื่นตานอนหรือสิเป็นลมยันกินมากระทินเฮาก็จักแล้ว
ง่วงแล้ว
โอ้มันจกถึงเว้ย
อีตอกกูเฮ็ดตัวเรือตัวเดียวนี้เนาะ อีตอกเนาะ
ท้องบ่
ร้องเนาะ เสียงดังแท้
มันกูได้ยินเสียงไห้เมื่อน่ะ
แหก
เป็ดนี่ก็มากมักไผฝรั่ง
เมื่อนี้ยังบ่เห็นไอ้เข็มสลบบ้าง เอ้า หัวโดน บ่เจ็บบ่เนาะ
มันชนกันด้วยจ้ะ
เลิกอ้วนละ
หัวแล้วมันมา
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ไล่ ครั้งแรกของปี2020อันนี้ลาบปลาพี่น้อง
นางวนไปแตะเลย
ลาบปลาน่ะที่เอาขาวจ้ำไว้น่ะบ่ให้มันคายเครื่องพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นพาเว้า เอาขาวจ้ำไว้บ่ให้มันคายเครื่องซะ อันนั้นน่ะป่นกบน้อยพี่น้องเอ้ย เอาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ
คนกลมน้อยคือประจำเยี่ยมมาที่ว่า
ป่นกบน้อยมันจำได้มันบ่แม่นแนว สลับปลานะยามันคลายเครื่อง ขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เฮาก็สิบ่ได้คอยลงคลิปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้คอยไปหาพี่สัง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจขอบบุญขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี